สวัสดีครับ FC ช่อง YouTube แอดหงุ่นเซียนมะขามพาโชคนะครับ เจอกันแล้วอีกหนึ่งคลิป FC ทุกวันนะครับ ต่อไปนี้ก็น่าจะ รีวิวไปยาวๆกันทุกวันเลยนะครับแอดก็เข้าไปอ่านคอมเมนต์นะครับ ก็ต้องขออภัยที่บางครั้งไม่ได้เข้าไปอ่านนะครับ แต่แอดเข้าไปอ่านแล้วก็ได้รับรู้จากความประสงค์ที่ FC ต้องการจะ ชมอะไรนะครับ ของที่แอดกำลังจะรีวิวให้ ส่วนมากก็ FC ก็ อยากรับชมหนังสือใบตรวจต่างๆนะครับ ก็ไม่เป็นไรนะครับแอดก็จุดประสงค์เป้าของแอดก็อยากให้ชมสูตรแอดนั่นแหละนะครับ แต่คนที่รอคอยนะครับ รอคอยสูตรครบล่างนะครับ วันที่ 5 นะครับ 17 นาฬิกาเตรียมรอชมได้เลย นะครับแอดอัดคลิป เตรียมพร้อมไว้ให้ FC เรียบร้อยแล้วนะครับ ส่วนช่วงเช้านะครับ อาจจะเป็นของรวมหวยซอง FC ท่านที่ขอมาแอดก็จัดให้แล้วเช่นกันนะครับ ช่วงเย็นนะครับ ช่วงเย็นอย่าลืมอย่าพลาดพรุ่งนี้ช่วงเย็น ไม่ควรจะพลาดโดยประการทั้งปวงเลยแหละนะครับสำหรับครบล่าง ขอมาแอดจัดให้ก่อนเลยนะครับแอดไม่มีการหวง ขอให้คอมเมนต์ขอมาอย่างเดียวอยากดูสูตรไหนของแอด พร้อมเต็มใจเสมอให้ FC เลย ส่วนหนังสือใบตรวจก็เช่นกันนะครับแอดก็ไม่เคยขัดใจ FC เลยเช่นกันนะครับสำหรับฉบับนี้ที่จะรีวิวให้ FC นะครับก็ต่อจากรวมไว้ซองก็ฉบับนี้เลยที่ขอลำดับถัดมานะครับ ส่วนลำดับต่อไปนะครับ น่าจะเป็นรวยๆนะครับ แต่ เอามาอันนี้ก่อน นะครับ นี่ดูด้านนี้ไม่มีใครรู้นะครับ ไม่มีใครรู้รู้แต่เทพบัญชาใช่ไหมล่ะแต่แอดเปิดอย่างนี้ล่องอ๋อกันเลยนี่ครับ ฐานเศรษฐี FC ฐานเศรษฐีครับ ที่ FC ขอมาแอดก็จัดให้เลยนะครับ เดี๋ยวก็ตามด้วยรีวิวเสร็จแล้วก็ตามด้วยสูตรของแอดนะครับแอดลืมไปเลยนะครับที่แอดบอกว่าแอดนำสูตรแม่สูตรหนึ่งมาให้ FC ชมกันแล้วเป็นคลิปแรก คือสูตรวิ่งลูดนะครับ3ตัว ทีนี้แอดมีสูตรแม่อีก2สูตรนะครับ10หน่วยบนกับ10หน่วยล่าง นะครับหลังจากจบ คลิปฐานเศรษฐีเนี่ยนะครับแอดจะทำสูตรนะครับ10หน่วยล่างแล้วก็10หน่วยบน สดๆให้ FC ได้รับชมกันนะครับอีกหนึ่งเป็นอีกหนึ่งคลิปนะครับเป็นคลิปสูตรของแอดเองนะครับถ้าเวลาพอ นะครับถ้าเวลาพอนะวงเล็บ แอดจะจับชุดให้เรียบร้อยนะครับแต่ถ้าไม่พอแอดก็จะ ให้ FC ได้รับชมแค่10หน่วยบนและ10หน่วยล่างสูตรแม่3สูตรนะครับ3สูตรชน พิเศษคูณ2ใช่หรือเปล่าเดี๋ยวแอดเปิดดูก่อน3สูตรชนหรือเปล่า <laughs> แอดมีมากมายหลายสูตรครับ ก็ลืมนะครับลืมสูตรตัวเองก็ ถูก3สูตรชนพิเศษคูณ2 FC นะครับ แอดมีมากมายหลายสูตรจนลืมไปแล้วเนี่ยครับ มีมากมายหลายสูตรจนลืมนะครับว่าเขียนว่าอะไรชื่อสูตร3สูตรชนพิเศษคูณ2จริงด้วยนะครับแล้วงวดที่ผ่านมานะครับเนี่ย ก็ FC ก็ไม่เคยผิดหวังตัวเด่นนะครับเข้าเลยเนี่ย นะครับแอดวงว่า9บนแต่ออก9ล่างนะครับ91ตัวเด่น แต่ในชุดก็เข้าอยู่แล้วแหละนะครับ91เนี่ยแอดขีดไว้ด้วย นะครับแต่ไม่ได้ตีกรอบเนี่ย91นะครับ เนี่ย แล้ว64ก็เข้าด้วยเนี่ยบนนะครับเข้าทั้งบนทั้งล่างเลยงวดที่แล้ว นะครับ6446แล้วก็9119นะครับเดี๋ยวจะทำให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ ถ้าทันแอดก็จะทำแบบนี้แหละนะครับ ในคลิปต่อไปเดี๋ยวดูก่อนนะครับดูต่อเนื่องโดยการเนื่องเวลาว่า หลายๆอย่างนะครับ แอดก็ต้องเอาส่วนประกอบที่ลงตัวที่สุดถึงจะเอามาให้ FC ได้รับชมกันนะครับ อธิบายนะครับจนให้ FC พอสมควรแล้วก่อนอื่นจะไปฐานเศรษฐีใบตรวจก็ตรงนี้ก่อนคำเตือนนะครับเป็นเพียงการคำนวณตัวเลขย้อนหลังเท่านั้นเราไม่ได้หลอกลวงหรือสนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นเราส่งเสริมให้ท่านซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลอย่างเดียวเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมขอบคุณครับขอพี่น้อง FC โชคดีทุกคนทุกท่านนะครับที่เข้ามาชมช่อง YouTube แอดหงุ่นเซียนมะขามพาโชคก็เรียบร้อยไปนะครับฐานเศรษฐีที่นี่แอดก็3ฉบับนะครับก็รีวิวให้3ฉบับเลยแต่ว่าหลักๆคือฉบับที่ออกนะงวดที่ผ่านมาแล้วก็งวดที่กำลังจะออกวันที่16นะครับส่วนงวดก่อนนี้ก็จะเอามาประกอบเป็นบางอาจารย์ไปนะครับ ตามนี้นะครับ FC ว่าแล้วเราก็ไปกันเลยเดี๋ยวว่าเดี๋ยวดีกว่าเดี๋ยวจะFC ก็จะคอยกันเดินนานกว่านี้เวลาก็ได้ไหลไปเรื่อยๆนะครับ มาเขียนกันก่อนนะครับออก3ออกวันจันทร์ออกวันอังคารนะครับงวดนี้ออกวันอังคาร นะครับ ออกวันอังคารที่1กรกฎาคม นะครับกค68ก็ออกนะครับ2 4แล้วก็6นะครับแล้วก็9 1นะครับตามนี้นะ FC ทีนี้เราก็มาตรวจทานกันเนาะ ตรวจทานกัน จะเข้าไหม2เข้าหลักร้อยในแอดขีดไว้เนี่ย8ไม่เข้านะครับ ตรงนี้2ก็เข้าหลักร้อยนะครับ เข้า6นะครับเข้า6เข้า9เข้า1นะครับ แอดขีด2เข้าแค่หลักร้อยนะครับ ก็ผิดไปแต่ในชุดเนี้ยนะครับก็เข้า ชุดเด่น4ก็เข้า4 6ตรงๆไป เด่น9ไม่มี1นะครับก็เข้าแค่4 6นะ FC เนี่ย นะครับ ก็เข้าแค่4 6นะครับแต่ตัวเด่นเทพบัญชา2กับ8ไม่เข้านะครับ งวดก่อนนะครับงวดก่อนเทพบัญชา3 9 2 0 6นะครับเข้า6นะครับเนี่ย เข้า6อยู่ นะครับ แล้วก็06ไม่มีเข้าเด่น6อย่างเดียว นะครับแต่มาเข้า9ตรงเนี้ยเข้า92เขาแม่นนะครับเขาวางเหมือนกันทุกงวดแต่ก็มาทุกงวดเหมือนกันนะครับ วางเหมือนกันทุกงวดแต่มาทุกงวด FC ดังนั้นนะครับมาดูของใหม่กันเลยจะได้ไม่เสียเวลานี่ครับของใหม่ที่จะออกวันพุธนะครับงวดนี้ออกวันพุธ แอดเขียนก่อน วันพุธนะครับพุธที่16 กค กรกฎาคม 68ออกอะไรเดี๋ยวมาดูกัน FC นะครับเขียนไว้ก่อนแรก <coughs> ทีนี้นะครับที่เขาวาง หลักๆไว้เนี่ย แอดมองนะครับแอดมองนะครับแอดมองว่าที่แอดชอบนะครับ9แอดมองไว้นะครับแล้วก็5แค่นี้เลย นะครับ9กับ5 5ขยายให้ใหญ่หน่อย นะครับ เนี่ย9กับ5นะครับส่วนเทพบัญชาเนี่ย3กับ5แอดเอา5อยู่แล้ว นะครับ แอดเอา5อยู่แล้ว ไม่ลังเลเลยนะครับ เนี่ยแล้วก็59นะครับไม่ลังเลเลยเช่นกัน54ตัวนึง นี่2ตัว59 54นะครับ ก็ตามนี้เลย ส่วนตัวอื่นก็แล้วแต่นะครับแล้วแต่ FC จะมองเอานะครับ แอดมองว่า95เนี่ยงาม นะครับสวย นะครับ95สวย โดยเฉพาะเด่น9นะครับเนี่ย9นะครับ แต่ถ้าใน4ชุดเนี่ย95 96เนี่ย สวยงามนะครับ FC ประมาณนี้นี่เอา ความคิดเห็นส่วนของแอดนะครับส่วน FC ชอบอย่างไหนก็ชอบ3ก็จัด3ไปไม่ว่ากันเนาะเอาไปต่อไม่เสียเวลากันยืดเยื้อมากมายนะครับนี่ อันนี้นะครับอันนี้ก็คืองวด ที่จะออกวันที่16กรกฎาคมของใหม่ มาดูของเก่าก่อนที่จะดูของใหม่ก็ของเก่าต้องดูนะครับออก246นะครับ24691นี่ครับ24691ทีนี้มาดู24691เข้าตัวไหนบ้าง ก็เข้า6ครับ เข้า1เข้า6ก็เข้า1 7ผิดนะครับ7ผิด โอ้ยผิดหมดเลยนี่นะครับผิดหมดเลย เข้า6ตัวเดียวนะครับ ความแม่นยังไม่มานะครับ มาเหนือเมฆ โน้มดาวนะครับความแม่นยังไม่มา1 3 6 7เข้า6ตัวเดียว เข้า1ด้วยนะครับเข้า1กับ6โทษทีเข้า1กับ6 FC เอามาดูของใหม่ ของใหม่ครับ มาเหนือเมฆ0458 0458นี่0แอดก็ว่างามนะครับ4แอดก็ว่าดี5ก็ว่าเด่น045แอดเลือก3ตัวเลยแต่2ตัวก็0นะครับ9ไม่ลังเลเช่นกันนะครับ9ตัวเดียวด้วยนะครับแล้วก็91เนี่ยมาอีก FC แอดว่ามาอีกเดี๋ยวดูกันว่าใช่ที่แอดพูดไหมนะครับส่วน0 05 04เนี่ยระวังมองไว้ นะครับ แค่นี้เลย ว่าวันนี้จะมาไหมส่วน2เนี่ยไม่น่ามานะครับ นี่แหละ9 0 4 5 4ตัวนี้แหละนะครับเดี๋ยวดู นะครับเดี๋ยวดู แต่91ก็อย่ามองข้ามออกแล้วออกอีกได้นะ FC ออกแล้วออกอีกได้นะครับแอดก็เสียวๆอยู่นะครับ เอาไปต่อครับไปต่อด้านหลังด้านในเลย นะครับ เอาจอมโหดนะครับจอมโหด เอาทีละตับไปเลยดีกว่านี่ทีละตับ จะได้ไม่เสียเวลา FC มากมายเนาะ เอาทีละตับเลยนะครับตัวหนังสือเขาใหญ่อยู่ เอาตามนั้นเลยนะ FC อ้าวงวดนี้ ออกนะครับออก วันอังคารนะครับอังคาร ที่10ที่1ที่กค68ออก นะครับ2 4 6 9 1นี่ครับ อันนี้ก็ผิดไปผิดนะครับ อันนี้ก็ผิดอีกครับมือทองก็ผิด มังกรเพชร2 4 6 9 1ผิดอีก โอ้ยสามอาจารย์ไม่เข้าเลย FC เนี่ย นะครับ เอา มาดูงวดนี้ เอามาดูงวดก่อนดิ มันสงสัยทำไมถึงหลุดเกลี้ยงเลย หลุดยังไม่เหลือเยื่อใยเลย FC หลุด โอ้ไม่มีเยื่อใยเลยหลุดจริงๆงวดนี้ออก39206เนี่ยยังมือทองยังเข้าศูนย์นะครับ เข้าเด่นอันนี้ผิด มีที่มองดูได้กับมือทองอย่างเดียว FC นะครับ แอดจะบอก FC วางนี้แล้วกัน สังเกตมือทองแล้วกันนะครับงวดก่อนเข้าแล้วก็งวดที่ผ่านมาผิด งวดนี้มือทองให้4นะครับก็ตรงใจแอดด้วย นะครับ แล้วก็45 49แค่นี้นะครับ45 49 4แอดมองว่าสวย นะครับ FC ส่วนตัวอื่น FC ชอบก็จัดลงไป ไม่ว่ากัน แล้วแต่ใจใครก็ใจใครนะครับ ส่วนจอมโหดให้8ชอบก็จัดนะครับ ส่วนมังกรเพชร1กับ3แอดเฉยๆเลยแอดเอามือทอง4ตัวเดียวนะครับ ชุดก็45 49แค่นี้นะครับ เอาไปต่อนะครับไม่เสียเวลากันแล้วไปต่อเลย มิตรแท้นะครับ อาจารย์มิตรแท้เชื่อใจได้อยู่นะแอดมองอยู่เดี๋ยวดูก่อน งวดที่ผ่านมานะครับ24691อาจารย์มิตรแท้24691ให้อะไรเอ่ย อาจารย์มิตรแท้24691ผิดโอ้แอดอุตส่าห์ฝากความหวัง อาจารย์มิตรแท้ หลวงปู่บุญ2กับ5ผิดอีกครับ เอาหลวงปู่บุญตรงนี้ 4เข้าอยู่นะครับ4เข้าอยู่4เข้าอยู่ จะไม่มี46นะครับ ส่วน อาจารย์เพชรอลัน1แล้วก็8ผิดหมดเลยนะครับผิดหมดเลย โอ้หลวงปู่บุญอาจารย์เดียวนะครับที่เข้า นะครับ อ่ะมาดูของใหม่นะครับมาดูของใหม่กัน เอาดูก่อนดูของใหม่นะครับหลวงปู่บุญนิงวนที่39206นะครับ เนี่ยเข้า2นะครับเข้า6 2เข้า6ตัวเด่น อ่ะมาดูของใหม่ได้แล้วนะครับ อาจารย์มิแท่งวันนี้ให้9นะครับ9แอดว่ามานะ นี่ยังไงนะครับ90นี่สวยมากแอดชอบอยู่ นะครับชุดเดียวด้วยเนี่ย ชุดรอง96เป็นไง นะครับ ส่วน5นะครับก็50ชุดเดียว ประมาณนี้ ส่วนหลวงปู่บุญนะครับ4กับ7แอดเอา4อยู่แล้ว0กับ6แอดก็เอา0อยู่แล้วนะครับ05 09นี่แอดเลือก นะครับอาจารย์เพชรอลัน5กับ2 5กับ2แอดเลือก5นะครับเลือก5แต่ชุดไม่เลือกนะครับ9นี่90นะครับ90ประมาณนี้โอเค ถอยมาอีกครับ เนี่ยสาวเมืองเพชรเนี่ยแอดมองแล้วไม่ธรรมดานะครับ เข้าอยู่ แต่วันนี้จะเข้าไหมล่ะ392เดี๋ยวแอดเขียนก่อน392ไม่ใช่392สิ246โอ้แอดก็ท่องไปเรื่อย2 4 6 9 1ต้องอย่างนี้อีกเกี้ย นะครับ24691สาวเมืองเพชรให้เข้าไหมเรา นะครับไม่ชัดนะ FC เนาะ9 1 2 4 6อย่างนี้น่าจะชัดกว่านะครับ เอาทีนี้มาดู9เข้าเนี่ยแอดขีด9นั่นเนี่ยขีดไว้ ตอนรีวิว4แอดก็ขีดไว้เข้านะครับ6ไม่ได้ขีด เข้า ขีดไว้2เข้า2เลย FC นะครับ6ไม่ได้ขีดก็มาอีกตัวหนึ่ง4 6บนนะครับสาวเมืองเพชรเอามาดูงวด ก่อนโน้นนะครับ3 9 2 0 6เนี่ย เข้า0กับ6นะครับ0กับ6ในตำแหน่งเดียวกันเลยเนี่ย9กับ4ดังนั้นนะครับงวดใหม่ไม่ควรพลาด นะครับ0 3 7 1 4 5แอดมอง0มอง4มอง5แค่นี้นะครับ FC 0 4 5ส่วนตำแหน่งที่ออกบ่อยๆ1กับ7เนี่ยแอดไม่ได้เลือกนะครับ แอดไม่ได้เลือก ก็ดูกันว่าแอดไม่ได้เลือกแล้วจะมาไหม นะครับ แต่ส่วน FC ชอบก็แล้วแต่เลย นะครับแอดเลือกก็ที่ขีดไว้นั่นแหละ045 FC แอดเชื่อสูตรแอดนะครับเพราะงวดที่แล้วเข้าทุกสูตรนะครับ งวดนี้ไม่รู้ว่าไงเนาะเอามาดูกันหน้าเสือจัดให้ ถอยมาทางนี้ นะครับ หน้าเสือจัดให้งวด2 4 9ไม่ใช่2 4 6 9 1เข้า6นะครับ เข้า4 6โอเค แม่นอยู่เอา4เข้า นะครับอันนี้ผิดไป เอา6เข้าอาจารย์ธนากร ตัวเดียวอันนี้ไม่เข้าอาจารย์ธนากรก็แม่นนะครับอย่างตัวเข้า อย่างงวดก่อนเนี่ยงวดก่อน3 9 2 0 6ก็เข้าเนี่ย5 9 9เข้า9นะครับ วันนี้เข้า6นะครับ เนี่ยเข้า6แล้วก็เข้าชุด4 6อันนี้4ก็เข้า4นะครับก็4 6ไป เอามาดูของใหม่นะครับของใหม่ หน้าเสือจัดให้0กับ7แอดเอา0อยู่แล้วไม่ลังเลแล้วก็0 4นี่ด้วย นะครับ9 1แอดเอา9เช่นกันไม่ลังเล9 1 9 4 2ชุดเลย1กับ5นะครับ1กับ5แอดเอา5อยู่แล้วไม่ลังเลเช่นกัน นะครับ นี่คือแอดเอาตามที่แอดทำสูตรออกมานะครับ เนี่ยก็มาตรงกับสาวเมืองเพชรนะครับ เนี่ยเห็นไหม ตรงกับสาวเมืองเพชรเนี่ย6ก็ออก นะครับเนี่ย ตรงกับสาวเมืองเพชร นะครับ งวดก่อนนู่นล่ะ สาวเมืองเพชร0กับ6อ๋อไม่ตรง9ไม่ตรงนะครับ 06 เข้าล่าง 9 เข้าบนนะครับ นี่2 เข้านะเนี่ย แอดไม่ได้วงเนี่ย2เข้าใน FC 92 392 06 นะครับ 392 06 เนี่ยเข้าอยู่นะครับ แต่ไม่ชนกัน งวดนี้ชนนะครับเนี่ย ชน5นะครับ5มีสิทธิ์มานะครับ ชน5ชน0นะครับ ชน7นะครับ7ก็มีสิทธิ์นะครับเพราะชน1 1ก็ชน แอดยังไงเนาะ <laughs> ชนเยอะเหลือเกิน ตายแล้ว นะครับ <laughs> 9ไม่ชนนะ9ก็เหงาเลยสิเนาะ FC <laughs> เอาถอยมานะครับถอยมานี่ เลขสรุปนาทีสุดท้าย ทีแรกแอดว่าไม่แม่นตอนหลังๆมันเริ่มมาแล้วมั้งเนี่ย เนาะเริ่มมาแล้ว มาดูที่มาไหม2 4 6 9 1แอดไปขีด94นะครับ เนี่ยเข้า4นะครับ91เข้านี่เริ่มมาแล้วเนี่ย4จะไม่มี46 FC หมดก่อนล่ะ เนี่ย หมดก่อนเข้า06นะครับ06วันนี้เข้า91เอ๊ะก็จะมาล่างซะส่วนมากนะ FC นะครับเริ่มมาแล้วแล้วมาล่างนะครับเอางวดนี้6กับ8แอดก็เอา6นะครับ เอา6เอ๊ะแอดสุดแอดไม่มี6มีป่ะ แอดดูก่อน โอ้ยมีอยู่มี FC มีอยู่ มีอยู่ครับ จะไม่มี96ฮะ46 76 46 76เอานี่เอาตัวหนึ่ง67 76นะครับ67 76นะตามนี้ เอาทีนี้มาดูเลขกำลังวัน FC นี่คือเลขกำลังวันหวยรายวันนะครับออกรายวันเลย ออกวันไหนอ่ะ ออกวันพุธที่16นะครับพุธที่16ก็มาโฟกัสที่ พุธที่16กรกฎาคมนะครับ3กับ8นี่ พุธที่16 3กับ8แอดไม่ชอบทั้ง3ทั้ง8เลย FC นะครับแอดขอไม่เลือกนะครับส่วน FC จะเลือกก็จัดกันไป ไม่ว่ากันนะครับก็ประมาณนี้เอา FC แคปกัน ก่อนจะจบคลิปให้ FC แคปก่อน3 2 1 เรียบร้อยนะครับด้านหน้า 3 2 1เรียบร้อยนะครับ สุดท้ายนี้ FC ที่เข้ามาชมช่อง YouTube @หงุ่นเซียนมะขามพาโชคจงสุขภาพร่างกาย แข็งแรงไม่เจ็บไม่ไข้หลอดพ้นจากพยันตรายทั้งหลายทั้งปวงนะครับ เสี่ยงโชคซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลและเสี่ยงโชคชนิดใดๆก็ขอให้โชคดีถูกรางวัลทุกท่านทุกคนนะครับ FC คลิปนี้ก็โชคดี สวัสดีครับผม